เดี๋ยวมาดูกันที่ร้านค้านะคะ อยู่ตรงข้ามรีสอร์ทที่เราพักปะ เอฟ ซี ร้านค้าที่นี่
Concentrate when you're walking the road, not towards other places. Yeah.
Okay, yeah.
More fit in it again. Look, there's a car behind you.
Oh shit.
You nearly run over.
<laughs> That's
You like that, that other couple you were just talking about and taking a picture?
<laughs> Okay, supermarket, supermarket ใกล้รีสอร์ทครับ เข้าไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง A little supermarket. So the pharmacist here or not? Medi Medicina.
นี่ก็เป็นนะคะบริเวณด้านในของซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะเล็กๆ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับรีสอร์ทที่เราพักที่มอนเดโลนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะก็มีพวกไวน์นะคะของกินของใช้ต่างๆนะคะพนักงานโรงแรมพนักงานรีสอร์ทได้บอกเราว่าร้านนี้เธอสะดวกสบายมีครบทุกอย่างจบครบจบที่ร้านตรงข้ามค่ะท่านผู้ชมค่ะนะคะแชมกับเชฟทอมก็เลยออกมาซื้อเบียร์นะคะซื้อไวน์ซื้อของกินของทานเล่นนะคะเพื่อที่จะเอาเข้าไปเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะตู้กับข้าวเพราะว่ารีสอร์ทที่เราพักเนี่ยนะคะเป็นทั้งหลังเลยค่ะท่านผู้ชมนะคะก็เห็นมี เอฟ ซี ถามมาตกคืนเท่าไหร่ตกคืนละประมาณนะคะหนึ่งร้อยยูโรค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะก็ถือว่าไม่แพงค่ะเพราะว่าเราสามารถทำอาหารทานเองได้นะคะเพื่อนๆแล้วก็ซื้อเครื่องดื่มซื้ออะไรพวกนี้ไปตุนไว้นะคะเพื่อนๆนะแต่ถ้าให้ทำทำอาหารคงไม่ทำอ่ะนะคะเพราะว่าที่รีสอร์ทเนี่ยเขารวมอาหารเช้าไปแล้วด้วยนะคะเรากินข้างนอกดีกว่านะคะเพราะว่าอยากชิมอาหารที่เป็นสไตล์อิตาเลียนสไตล์ของชาวเกาะซิซิเลียนนะคะนี่แอปเปิลนะคะของโปรดฉันเลยนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆบรรยากาศนะคะก็ราคาของที่นี่นะคะจะถูกกว่าที่อังกฤษนะเพื่อนๆค่ะถ้าเทียบกันแล้วนะเพราะว่าเงินยูโรจะถูกกว่าเงินปอนด์นะคะประกอบกับเอ่อเศรษฐกิจของอิตาลีนะคะถ้าเทียบกับลอนดอนเนี่ยนะลอนดอนดีกว่าอยู่แล้วนะคะเพราะว่าตัวฉันเองฉันอาศัยอยู่ที่ลอนดอนนะคะเพื่อนๆค่ะก็ก็เลยเห็นของที่อิตาลีแล้วเฮ้ยก็ถูกมากโดยเฉพาะใครที่เป็นสายสูบบุหรี่อะนะคะอย่างเชฟทอมเนี่ยเขาสูบบุหรี่เขาดื่มเบียร์ในอิตาลีเนี่ยโคตรถูกเลยเพื่อนค่ะเบียร์ของอิตาลีถูกมากค่ะถูกจริงๆเพื่อนๆนะเทียบกันไม่ติดเลยค่ะนี่นะคะก็เดี๋ยวเราเดินช็อปพร้อมๆกันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวช็อปเสร็จเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปรีวิวกันที่พักของเรานะคะเพื่อนๆ
Yeah, you go.
Okay, okay.
Yep, that's it. ทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ หมดไป หกสิบสาม ยูโรค่ะ กับร้านซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ตรงข้ามโรงแรม เดี๋ยวเราไปรีวิวกันว่าได้อะไรมาบ้างเพื่อนๆนะคะ เป็นของที่เราเราจะเอาไปใส่ตู้เย็นนะครับ เชฟทอมอยากกินไวน์ด้วยก็เลยจัดไวน์ให้นาง เชฟทอมบอก should be a nice wine.
Very nice.
So we're gonna show you.
One of Dad's top three favourites.
Really?
Yeah.
Okay, so then we are gonna show you what we got for sixty-three euro.
The wine's twenty-five euro.
The wine cost twenty-five euro นะคะ for Chef Tom more more for Chef Tom because I don't I don't drink alcohol. Oops, sorry. Okay, that I know some of you are curious. I want to see what did we spend on. twenty-eight. twenty-eight is, is my age.
My age.
It's my age, baby. I'm twenty-eight years old. You are you are sixteen and I am seventeen.
You're seventeen, twenty years ago.
<laughs> Shut up! Shut up! I'm bloody younger than you, baby. ซึ่งนี่เขามีที่ตากผ้าให้ด้วยเออ ลืมบอก เอฟ ซี ป่ะ
Where? Oh, it's cool in here.
Bruto ไป
Oh,
Welcome home. Oh, lovely, lovely.
smell nice, isn't it?
All right, leave it for me, baby. I'm gonna leave it. ท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราได้อะไรกันมาบ้าง หลังจากที่เรากลับมาจากช้อปปิ้งนะคะช้อปปิ้งนะจ๊ะ ก็อ่ะ นางอยากกิน snack แชมก็ซื้อ snack ให้นะคะ คือ นี่เลย เป็น olive ค่ะ ที่นี่ โอ้โห baby olive เดี๋ยวมาดูกันนะคะเพื่อนๆว่าเราได้อะไรกันมาบ้างกับ หกสิบสาม ยูโร นี่ค่ะ So we spend uh sixty-three euro นะ in the supermarket, just literally just cross the road opposite uh resort นะคะ This cost twenty-five euro for one bottle of wine, but it should be nice นะ thirteen point five percent ค่ะ เป็น Sicilian wine.
Something biting.
What is it? Mosquito.
Mosquito.
Mosquito โอเค อันนี้เป็นของเชฟทอมนะคะ Because I'm not I stop drinking at the moment. Try to be healthy again, back on my diet นะ And iced tea ค่ะ Ice iced tea ค่ะ ช่วงนี้อะไรแพงหมดท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่าก็ถือว่า holiday อ่ะ มันจะต้องเป็นการเติมเต็มให้ตัวเองนะคะ ตอนนี้ก็เป็นน้ำส้มคั้นค่ะ orange juice.
You try this wine, babe?
Yeah. เชฟทอมจะลองไวน์แล้วก็อันนี้ของโปรดแชมบอกว่าไม่กินแอลกอฮอล์แต่ชอบ Aperol Aperol ก็เป็นแอลกอฮอล์นะคะ I love Aperol okay. So can you show us? Is it gonna pop up? Gonna pop?
No, it's not champagne.
Oh, not champagne. Okay. <laughs> ดราม่าไว้ก่อนนะมัน drama queens.
It's expensive one.
Oh, smell nice, smell nice, smell nice.
Nero d'Avola.
Mm. Can I smell Sicily? Mm, smell หอมนะ
You gonna have a glass of it?
Yes, I'm gonna have a glass of wine. I'm gonna have a glass of wine. Let's see. Let's see จ้า
It's a dark red.
Oh, look at the colors. I get no kick from champagne. Shall we cheers, baby?
Yes.
Cheers ค่ะเพื่อนๆ Cheers ค่ะ F C Cheers ค่ะ
Mm, so.
Cheers ค่ะเพื่อนๆ Cheers to all you guys นะคะ who watch who's ever watch our channel นะ
Mm.
อืม
That's so smooth, isn't it?
โอ้
Mm.
It's so smooth ซึ่งปกติฉันเป็นคนไม่ชอบกินอะไรพวกนี้
I've never spent so much money on wine, but that's good.
อืม
That's very good.
You can get a lot cheaper than this, but
This is probably a lot more expensive in the U K.
I don't know how much in U K.
This is where they make Primitivo, and
Really?
yeah, that's what Dad said. Come from.
อืม Local shopping เดี๋ยวไปข้างบนกัน Let's go upstairs ค่ะไป เดี๋ยวไปข้างบนมา Oh, baby, the sun. I'm having this. I have enough alcohol. Ooh, lovely, lovely. Oh, look at this, baby. I love it. What are this one for?
Some
Oh,
cheap.
shape to put the head underneath. Okay, like that.